สอบครูผู้ช่วยกรณีพิเศษนะคะ ปี 2568 นะคะ สอบเมื่อไหร่ สอบวันไหนนะคะ ครบจบใน คลิปเดียวนะคะ โอเคค่ะ ก็ โดยครูแอมมี่ Smart Pass Teacher นะคะ ครูแอมมี่เนี่ยจบการศึกษาจากคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเกียรตินิยมอันดับ 2 นะคะ แล้วก็เคยพาลูกศิษย์สอบบรรจุครูผู้ช่วยกรณีพิเศษได้อันดับ 1 นะคะ แล้วก็รวมถึงสอบครูผู้ช่วยทั้งสกทอาชีวะนะคะได้อันดับ 1 เป็นร้อยๆคนนะคะ วันนี้ครูแอมมี่ก็จะมาสรุปนะคะ เนื้อหาที่บอกว่าสอบครูผู้ช่วยกรณีพิเศษเนี่ยมันสอบอะไรบ้าง สอบเมื่อไหร่ยังไงนะคะ รับสมัครค่ะทุกคนค่ะ ตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 10 เมษายน ไม่เว้น ต้องใช้คำว่าทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดราชการ หมายความว่าวันเสาร์วันอาทิตย์ คุณก็สามารถไปสมัครที่เขต ได้เลยนะคะ วันเสาร์วันอาทิตย์ได้เลย และจะบอกเลยนะว่าคลิปนี้นะคะ จะมาปูพื้นให้ละเอียดเลยค่ะว่า เอกสาร ที่คุณจะต้องสมัครแบบคร่าวๆมีอะไรบ้าง แต่ถ้าเกิดใครต้องการแบบละเอียดแนะนำมาอยู่ในคอร์สติวนะคะ ลงละเอียดมาก แล้วก็วันนี้จะบอกเลยนะคะว่าหลักสูตรที่ใช้ในการสอบกรณีพิเศษ จะต้องอ่านวิชาไหนอะไรบ้างยังไงเท่าไหร่นะคะ วันสอบข้อเขียนค่ะ วันสอบข้อเขียน ภาคกขนะคะ วันสอบข้อเขียน วันสอบข้อเขียนนะคะ ภาคกขเนี่ยจะอยู่ที่ วันที่ 10 พฤษภาคมนะคะ วันที่ 10 พฤษภาคมปุ๊บเป็นวันสอบข้อเขียนนะคะ ส่วนวันสอบสัมภาษณ์นะคะ ก็เป็นวันต่อมาก็คือ 11 พฤษภาคม และประกาศผลสอบรู้ผลสอบเลยคือวันที่ 15 พฤษภาคม ต้องอธิบายแบบนี้ก่อน การสอบครูผู้ช่วยกรณีพิเศษนะคะครูแอมมี่ขอแจ้งนิดนึงว่ามันเป็นการสอบ แบบ ที่ไม่มีการขึ้นบัญชี หมายความว่าถ้าคุณสอบได้อันดับที่ 2 แต่ถ้าเกิดเขารับแค่อันดับเดียว สมมติเขาบอกว่าประกาศกรณีพิเศษ รับแค่อันดับเดียว แต่คุณได้ที่ 2 ก็เท่ากับว่าคุณสอบตกในรอบนี้ คือ เขาประกาศว่ารับแค่ไหน คุณก็ต้องรับแค่นั้น คุณก็คือได้แค่นั้นนะคะอ่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะรบกวนพิมพ์ชื่อเล่นมานะ อ่ะ โอเค โอ้สัญญาณปกติแล้วเนาะโอเคสำหรับคุณสมบัตินะคะ คนที่จะสอบครูผู้ช่วยกรณีพิเศษนะสำคัญมากก่อนที่คุณนะคะจะเดินทางไปสมัครที่กรณีพิเศษ กรุณาเช็คตัวเอง ตอนนี้คลิปนี้ครูแอมมี่ขอตอบทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ใครมาถามครูหลังบ้าน ถือว่าครูตอบจบแล้วนะคะ มันมีคนถามมาบอกว่าครูคะสัญญาจ้างอ่ะครบ 3 ปีสพฐ สพฐคืออะไรตอบแบบนี้นะคะ คือโรงเรียนรัฐบาล ต้องเป็นโรงเรียนรัฐบาลสังกัดกระทรวงศึกษาธิการเพราะรอบนี้มันเป็นสอบกรณีพิเศษของสพฐ สัญญาจ้างเนี่ยจะต้องเป็นสัญญาจ้างที่ใช้คำว่าต่อเนื่อง จะมาแบบว่าครูคะหนูสัญญาจ้าง3ปีจริงค่ะแต่ตอนนี้หนูไม่ได้ทำงานเป็นกรณีพิเศษแล้วหนูไปค้าขายไม่ได้ต้องต่อเนื่องจนกระทั่งถึงวันที่คุณสมัครครูบอกเลยนะคลิปนี้แชร์ไปนะคะถ้าไม่อยากให้มีปัญหาตอนสมัครเอกสารกรณีพิเศษ ยากกว่าการสอบกรณีพิเศษคือสมัครเอกสารให้ผ่านและคลิปนี้ครูจะมาขยี้รายละเอียดให้หมดนะคะ สัญญาจ้างต่อเนื่องค่ะทุกคนพิมพ์ขออนุญาตใช้เจ้ากระดิ่งนะจะได้ตื่น สัญญาจ้างต่อเนื่อง3ปีสัญญาจ้างต่อเนื่อง3ปี นับจนถึงวันสมัคร ต่อมาค่ะถ้าคุณจะลงสมัครของสำนักการศึกษาพิเศษสสสสัญญาจ้างแค่2ปีต้องต่อเนื่องจนถึงวันที่คุณสมัครนะคะ ต่อค่ะ ถ้าเป็นครูธุรการจะสอบกรณีพิเศษได้ไหมได้ถ้าหากคุณมีคาบสอนและมีคำสั่งสอนจำนวน5ชั่วโมงต่อสัปดาห์หมายความว่าต้องมีคำสั่งนะไม่มีคำสั่งไม่ได้นะ ต้องมีคำสั่งนะชัดเจนนะ รบกวนนะคะสาธุใครเข้ามาแล้วรบกวนพิมพ์ชื่อเล่นนะพิมพ์ชื่อเล่นกับจังหวัดหรือเขตที่คุณสนใจจะสอบนะรบกวนพิมพ์ชื่อเล่นให้ครูทราบนะ ต่อค่ะ ต่อคุณจะต้องเป็นครูที่ทางโรงเรียนจ้างหรือทางเขตจ้างเท่านั้นหมายความว่าถ้าคุณเป็นครูแต่เป็นงบของการไฟฟ้าเป็นงบของ อื่นๆน่ะเป็นงบแบบ ที่ไม่ใช่โรงเรียนจ้างโดยตรงไม่ใช่งบที่เขตจ้างโดยตรง อันนี้จะถือว่าสมัครกรณีพิเศษได้นะคะแล้วถ้าเกิดภายใน2ปีมีคนถามว่าภายใน2ปีสัญญา2ปีต้องสมัครแต่สสสเท่านั้นใช่ไหมใช่ วิธีเลี่ยงหลบแบบนี้เลยนะถ้าคุณสัญญาแค่2ปี มีวิธีเลี่ยงคือคุณตัดใจไปสอบสสสโอเคไหม อันนี้คือเป็นเทคนิคนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณสัญญา3ปีคุณจะไปได้ทั้งเขตและไปได้ทั้งสสสสำนักการศึกษาพิเศษใครว่าเทคนิคนี้ดีพิมพ์ดี ใครว่าดีพิมพ์ดีพิมพ์มาโอเค คุณต้องเป็นครูที่ทางโรงเรียนจ้างและเขตจ้างดูยังไง ดูที่ใบที่หัวคุณสมัครอะ หัวคุณที่เขียนสมัครอะเขาจะเขียนเลยว่าคุณเป็นคนที่โรงเรียนจ้างอะถ้าคุณให้เป็นคนที่โรงเรียนจ้าง คุณสมัครรอบนี้ได้ ถ้าคุณเป็นเขตจ้างได้แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ อ๋อหนูการไฟฟ้าจ้างค่ะครู แกก็สมัครไม่ได้เท่านั้นเองยกเว้นแต่ว่า ในกรณีคุณเป็นแบบครูแบบ การไฟฟ้าแต่คุณต้องมีใบขออนุญาตจากทางเขตซึ่งใครที่อยู่ในคอร์สครู เดี๋ยวหลังจากนี้ครูจะเริ่มเปิดเอกสารของรุ่นพี่ที่เขาอยู่แบบงบอื่นๆที่ไม่ใช่โรงเรียนจ้างเขตจ้างแต่ว่าเขาไปขอทางเขตล่วงหน้ามาแล้วอันนั้นมันเป็นกรณีแบบยกเว้นอะไรเงี้ยซึ่งถ้ามันเป็นกรณีนี้ครูขอพูดในคลาสเท่านั้นนะคะ ชัดเจนนะโอเคนะ ถ้าใครอยากให้ครูพาเตรียมเอกสารแนะนำให้เข้าคลาสนะคะถ้าสัญญาจ้างหมดเดือนนี้ต้องรอต่อสัญญาแนะนำนะคะให้ไปบอกกับทางผู้อำนวยการบอกหนูไหว้แล้วค่ะกรุณาต่อ สัญญาตอนนี้เลยได้ไหมคะ ต่อสัญญาตอนนี้เลยได้ไหมจริงๆมันมีวิธีสื่อสารบอกท่านได้โปรดเถอะค่ะ ได้โปรดเถอะค่ะต่อสัญญาให้หนูตอนนี้เพื่อที่ว่าอะไรสัญญาของคุณนะคะจะได้ทันวันที่4ถึง10เมษายนทุกคนพิมพ์ค่ะ สมัครนะคะ สมัครวันที่4ถึง10เมษายนนะคะไม่เว้นวันหยุดราชการสัญญาจ้างคุณต้อง ยังไงก็ได้อะหายใจให้มันเฮือกจนถึงวันที่10เมษายนให้ได้อะ โอเคนะ และที่สำคัญนะคะไฮไลท์เลยคุณจะสมัครไม่ได้ ถ้าไม่มีลายเซ็นผู้อำนวยการโรงเรียนทุกหน้าทุกแผ่น ต้องใช้คำว่าผอ.ต้องใจดีกับคุณน่ะต้องเซ็นให้คุณทุกหน้าทุกแผ่นด้วยนะ มีนะปีที่แล้วเนี่ย สมัครไม่ผ่านเพราะว่าผอ.ไม่ได้เซ็นให้ทุกหน้าทุกแผ่นเนาะอ่ะสุดท้ายนะคะคือ ใบประกอบวิชาชีพต้องไม่หมดอายุ นี่หมายถึงกรณีพิเศษอยู่นะกรณีพิเศษอยู่นะใบประกอบวิชาชีพได้หมดค่ะใบ P ใบ B ใบ A ได้หมดใบประกอบวิชาชีพชั่วคราวใบ P ใบ B ใบได้หมด รบกวนแชร์คลิปนี้ไปค่ะใครมีเพื่อนนะคะที่สามารถสอบกรณีพิเศษได้ แนะนำให้ฟังคลิปนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่มีปัญหาเวลาสมัครเอกสารนะนี่คือเอาตราครุฑที่ออกวันนี้ตอนช่วงบ่ายมาให้ทุกคนดูเลยนะ น่าจะมีที่นี่ที่เดียวเนี่ยค่อนข้างเร็วมากนะคะ โอเคผ่านนะส่วนใครที่เป็นครูเอกชน เป็นครูรัฐบาลเป็นครูอปท.ท้องถิ่นไม่สามารถสอบกรณีพิเศษสพฐ.ได้นะคะ ใครที่เป็นครูเอกชนรัฐบาล โอเค ไม่ต้องไปฟังนะคะ เรื่องเตรียมเอกสารคลิปนี้ไม่ต้องไปฟังโอเคนะ จบนะคะ เพราะฉะนั้นความแตกต่างของกรณีพิเศษกับสพฐ.รอบทั่วไปคือกรณีพิเศษจะต้องมีคุณสมบัติครบทั้ง5ข้อนี้ส่วนสพฐ.ไม่ต้องอะไรอ่ะเธอแค่มีใบประกอบวิชาชีพครูสมัครให้มันตรงตามเอกก็แค่นั้นคือจบนะคะโอเคตอนนี้นะคะตราครุฑบินมาเรียบร้อยแล้ว ตราครุฑบินมาแล้วจริงๆนะคะ ครูไม่ได้เอามาคืออันนี้ของจริงนะคะของจริง แล้ว ใครที่จะสมัครครูผู้ช่วยกรณีพิเศษรอบนี้นะคะ จะเริ่มใช้เงินเดือนใหม่เป็นอัตราเงินเดือนใหม่โอ้ยดีอ่ะเธอได้บรรจุ หลังวันที่1แน่นอนเพราะว่าประกาศผลวันที่เท่าไหร่15 พฤษภา68หลังวันนี้คุณทราบผลน่ะซึ่งคุณก็จะได้ใช้เงินเดือนเดือนใหม่ใครว่าดีใครว่าดีพิมพ์ดีแล้ว ปริญญาตรีเนี่ย 18,220 บาทป.ตรี5 ปี 19,000 แม่เจ้าคุณพระ มันดีหนักมากอะเงินเดือนเริ่มแรกสตาร์ทก็คือ 19,000 แล้ว5 ปีใครป.ตรี4 ปี 18,000 ไม่เอาเหรอ ใครว่าดีพิมพ์ดีอ้าว นี่ยังไม่นับรวมเงินเดือนสุดท้ายนะเงินเดือนสุดท้ายของไม่ว่าจะเป็นข้าราชการ อะไรก็ตามที่เป็นครูนะเงินเดือนสุดท้ายอ่ะถ้าเท่าที่ทราบก็คือประมาณ 6-7 หมื่นยังไม่นับรวมวิทยาฐานะคือเลเซไปเลย 70,000 กว่านี่คือเงินเดือนสุดท้ายสำหรับคนที่เป็นข้าราชการมาแล้ว25 ปี คิดว่าดีปะล่ะมันคุ้มค่าไหมที่เราจะต้องสอบรอบนี้ให้ได้ใช่มีคนบอกว่าฉ่ำๆ มันต้องสอบรอบนี้ให้ได้ สำหรับกำหนดการสอบกรณีพิเศษนะครูแอมมี่แจ้งเลย ประกาศรับสมัครนะคะคือ 4-10 เมษาไม่เว้นวันหยุดราชการจะเธอ ต่อนะคะประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์นะคะก็คือ 21 เมษา แต่วันที่ส่งประเมินประวัติและผลงาน ก็คือ 1-8 พฤษภานะคะไอเล่มผ้าคอควายตัวชี้วัดน่ะ ส่วนสอบข้อเขียน พิมพ์เลย 10 พฤษภาวันเดียวรู้ชะตาทุกคนพิมพ์ค่ะ 10 พฤษภาพิมพ์เลยสาธุใครพิมพ์ขอให้ได้บรรจุ 10 พฤษภาสอบทั้งภาคกอไก่และขอไข่ 10 พฤษภาสอบ เพราะเฉพาะภาคกอไก่ขอไข่ส่วนวันสอบสัมภาษณ์สอบวันเดียวค่ะ 11 พฤษภา สอบภาคกอไก่ขอไข่กรณีพิเศษจบปั๊บสอบสัมภาษณ์วันรุ่งขึ้น ไม่ต้องรอให้ทราบผลว่ากอไก่ขอไข่ผ่านมันสอบวันรุ่งขึ้นเลยแล้ววันชี้ชะตาคุณคือ 15 พฤษภาคุณก็รู้แล้วว่าคุณน่ะได้บรรจุอันดับหนึ่งหรืออะไรยังไง ซึ่งครูแอมมี่ก็จะไปรอลูกศิษย์นะคะว่า ใครได้อันดับหนึ่งนะเพราะว่าปีที่แล้วได้อันดับหนึ่งไป50 คน <laughs> คาดว่าปีนี้ก็คืออันดับหนึ่ง ใครว่ามั่นใจว่าเป็นอันดับหนึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังมีปีที่แล้วมีคนมาพิมพ์อย่างเงี้ย หนูผมครับผมต้องได้อันดับที่หนึ่ง เชื่อไหมเขาได้อันดับหนึ่งจริง สมพรปาก เขาเลย ใครพิมพ์นะขอให้ได้อันดับหนึ่ง ใครพิมพ์นะขอให้ได้อันดับหนึ่งบอกหนูอันดับหนึ่งสาธุใครพิมพ์ขอให้ได้อันดับหนึ่งไม่ได้พูดเล่นนะ ตารางสอบกรณีพิเศษนะคะ การสอบข้อเขียนเนี่ย ภาคกอไก่กขอไข่เนี่ยวันที่10พฤษภาคมนะคะมันจะแบ่งเป็นแบบนี้ วันที่10พฤษภาคมเนี่ยมันจะสอบ ตอนช่วงเช้านะคะ9โมงถึง10โมงก็วิชาความรอบรู้อันเนี้ยมันก็คือพวกแก๊งกฎหมาย บวกข่าว แล้วก็บวกอังกฤษ ตรงเนี้ยคือ50คะแนนนะคะแล้วก็อ้าวสาธุนะใครพิมพ์นะขอให้ได้อันดับหนึ่งนะสาธุนะแล้วก็ตอนเรามีเวลาทำข้อสอบตรงเนี้ยอ่ะเสร็จแล้วก็ต่อมา11โมงถึงเที่ยงก็เป็นวิชาชีพครูอีก50คะแนน จบและครึ่งเช้าเสร็จตอนเที่ยงพอดีเขาก็ให้เวลาคุณกินข้าวมาเริ่มสอบต่อตอนบ่ายโมงบ่ายโมงปั๊บก็เป็นวิชาการศึกษา50คะแนนแล้วก็ ช่วงตอนบ่าย3ถึง4โมงเย็นก็วิชาเอก อ่ะก็มีแค่นี้สอบวันเดียว10พฤษภาแค่นั้นละค่ะส่วน วันสัมภาษณ์ก็คือ11พฤษภาซึ่งในคลาสครูแอมมี่สอนจนกระทั่งถึงการสอบสัมภาษณ์ด้วยเลย ใครอยู่ในคลาสดีใจไว้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะใครที่รู้ตัวนะว่าทำงานอยู่ในโรงเรียนรัฐบาลครบ3ปีคุณจะได้มีสิทธิ์สอบกรณีพิเศษนะ โชคดีมากเลยเป็นพนักงานราชการเป็นครูพี่เลี้ยงเป็นครูสอนศาสนาอิสลามหรือเป็นครูอัตราจ้างได้หมด นะคะ อ่ะ เอกที่เปิดสอบกรณีพิเศษนะคะณขณะนี้ก็เปิดทั้งหมด51เอกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเขตของท่านนะคะเขตของท่านว่า เขาเปิดกี่อัตราอันนี้ครูแอมมี่ก็ไม่ทราบนะคะไม่แน่ใจต้องเช็ครายจังหวัด ต้องรอให้เขตของจังหวัดท่านอะ มีประกาศออกมาแล้วท่านไปดาวน์โหลดแล้วมานั่งดูว่ารอบนี้เอกเขตนี้มีอะไรนะคะ การสอบครูผู้ช่วยนะคะ ตอนนี้นี่เห็นไหมของจริงมาแล้วนะคะ โอเค แค่คุณทำตาม ครูแอมมี่จะให้ทุกอย่างที่อยู่ในหน้านี้แล้วได้อะไรบ้าง1ค่ะ ไฟล์เล่มติวครบทุกวิชาอันนี้ถ่ายจากของจริงนะคะขณะนี้มี4เล่มจริงๆมี5นะมีความรอบรู้อีกนะคะ อ่ะโอเค อย่างภาษาอังกฤษเนี่ยสอนละเอียดมากภาษาอังกฤษครูแอมมี่เชิญครูวุฒินะคะที่จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเซาท์แฮมป์ตันประเทศอังกฤษ มาสอนทุกคนที่นี่ แล้วสอนละเอียดมากนะคะแล้วก็ควบคุมคุณภาพด้วยครู2คนคือครูแอมมี่ที่จบจากครุศาสตร์จุฬาเกียรตินิยมอันดับ2เอกภาษาไทยและตัวครูแอมมี่เองเคยเป็นอดีตคณะทำงานของสำนักทดสอบแห่งชาติก็คือ เป็นข้อสอบคลังข้อสอบเกี่ยวกับ O-NET นะคะ แล้วก็เคยเป็นอดีตคณะทำงานคลังข้อสอบของสพฐ.ด้วยนะคะ ถึงได้รู้วิธีการออกข้อสอบ วิธีการตัด choice วิธีการเลือกตัวเลือก เพราะฉะนั้นในคลาสครูจะสอนทุกคนทำข้อสอบแบบละเอียด โดยเฉลยทุก choice ว่า choice นี้ถูกเพราะอะไร ผิดเพราะอะไร และเฉลยทุก choice สอนแม้กระทั่งว่าโจทย์ออกแบบนี้มันดักทางเรา เราต้องแก้เกมแบบไหน และก็จะสอนซึ่งให้แนวข้อสอบมากกว่า 800 ข้อไปแล้วตอนนี้นะคะ และรวมถึงวิดีโอติวที่สอนละเอียดมาก ครั้งหนึ่งสอนไม่เกิน 1 ชั่วโมงนะคะ และมาทีหลังเรียนทันแน่นอนด้วยตารางรายวันที่ครูแอมมี่จะกำหนดให้เลยค่ะ ว่าคุณทำอะไร โอเคไหมมันง่ายแค่คุณเดินตามครู และที่สำคัญ ปีนี้จะมากกว่าปีที่แล้ว ปีนี้คือให้ไฟล์กฎหมายฉบับจริง และไฮไลท์สีและเขียนด้วยลายมือครูแอมมี่ หน้าตาเขียนประมาณนี้เลย เพื่ออะไร เพื่อให้ทุกคนแม่นในกฎหมายมากที่สุด แม่นถึงขนาดที่ว่าทำคะแนนได้เกือบเต็มของภาคความรอบรู้ของกรณีพิเศษ เหมือนที่รุ่นพี่เขาเคยทำได้ถึง 48 49 เต็ม 50 อ่ะเขาทำกันมาได้ นี่คือคลาสครูแอมมี่ ฉันมั่นใจมากนะคะ และใครสมัครติวตอนนี้นะคะ จะได้ของแถมโบนัสพิเศษ ฟังนะ คลาสนี้มูลค่าเนี่ย 990 จริงๆ ราคาเต็มนะคอร์สนี้อยู่ที่ 1,290 บาท แต่ถ้าสมัครวันนี้เหลือ 990 บาท ยังไม่นับรวมครูแอมมี่จะมาคอยอัปเดตข่าวในกลุ่มให้ตลอดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มติวแนวข้อสอบพิซซ่า ใครสนใจพิมพ์ 990 ใครสนใจพิมพ์ 990 ตอนนี้เลยนะคะ พิมพ์ 990 นะคะ แต่ที่สำคัญ ถ้าใครสมัครภายในช่วงนี้ แต่สิทธิ์ของแถมนี้มีจำนวนจำกัด ต้องแจ้งก่อนว่าสิทธิ์ของแถมนี้มีจำนวนจำกัด ถ้าหมดแล้วหมดเลย ถ้าปิดคลาสแล้วคือปิดเลยจริงๆนะคะ เพื่อควบคุมคุณภาพในคลาส ครูจะมีกำหนด คือใครสมัครใครพิมพ์ 990 ตอนนี้นะคะ คุณจะได้โบนัสของแถมอีก 1,000 บาทฟรี ฟังเลยค่ะ มีอะไรบ้าง โบนัสชิ้นที่ 1 นะคะ คุณจะได้ไฟล์ Mind Map กฎหมายครู และก็วิชาการศึกษาสรุปเป็นสีให้หน้าตาแบบนี้ ถามว่า Mind Map ดียังไง Mind Map ดีตรงที่คุณสามารถเอาไปใช้ อ่านเพื่อให้แม่นกฎหมายมากที่สุด Mind Map มันเหมือนกับว่าเวลาคุณติวในคลาสจบปุ๊บเนี่ยบางทีความรู้มันจำไม่ได้มันเหมือนกับว่าสเปะสปะลอยไปในมาในหัว Mind Map ค่ะจะเป็นตัวที่ทำให้คุณเห็นการเชื่อมโยงทุกอย่างซึ่ง Mind Map มันสอดคล้องกับการจำในสมองสมองจะชอบมากพอคุณจำด้วย Mind Map รุ่นพี่เขาบอกเลยมันจะเห็นภาพมันเด้งกระเด้งลอยมาแบบลอยปึ้งขึ้นมาแล้วลอยปึ้งลอยแล้วมันก็จะเห็นแบบอ๋อแล้วก็ทำข้อสอบได้เหมือนที่คนอื่นเขาบอกว่าเห็นปุ๊บกาปั๊บอะแบบนั้นเลย มันจะเห็นคำตอบที่ชัดเจนขึ้นมาแล้วคุณก็ตอบเลยมันง่ายขนาดนั้นเลยค่ะแต่ต้องใช้ วิธีการเรียนแบบเฉพาะ ลิขสิทธิ์ในคลาสนะคะ อ่ะคุณจะจำได้คุณจะได้ Mind Map ไปอันที่สองคุณจะได้ไฟล์เสียง ไฟล์เสียงเนี่ยตอนนี้นะคะมีไฟล์เสียงกฎหมายครูไฟล์เสียงวิชาการศึกษา ซึ่งใครที่ไม่มีเวลางานเยอะขับรถ ทำกับข้าวเลี้ยงลูก อยู่โรงเรียนแล้วไม่ว่างยกตัวอย่างนะคะอย่าง พี่คนนึงอ่ะขออนุญาตพูดถึงนะคะพี่เปิ้ลเนี่ยเขาเป็นครูที่สอนการแต่งเพลงเป็นครูดนตรีนะแล้วเขาอ่ะก็คือต้องดูแลพ่อที่ป่วยเป็นมะเร็งแล้วไม่มีเวลาเลยคือแบบงานยุ่งสุดๆแต่พี่เปิ้ลนะคะเขาบอกว่า ไม่ได้ครูทุกวินาทีที่ผ่านไปอ่ะเท่ากับว่าอายุพ่อของผมหายไปเรื่อยๆผมต้องสอบได้อันดับที่1ให้ได้เพื่อจะได้พาคุณพ่อไปรักษาที่โรงพยาบาลรัฐ พ่อจะได้หาย เขาเลยตัดสินใจค่ะทุ่มสุดตัวครูแอมมี่สั่งให้ทำอะไรในคลาสทำหมดเลยโดยเฉพาะไฟล์เสียงเขาบอกว่าเป็นตัวช่วยชีวิตเขามากเพราะว่าว่างๆอาบน้ำเขาฟังไฟล์เสียงวนไปเหมือนแบบเหมือนบทสวดมนต์อะฟังจนกระทั่งเขาเริ่มจำได้ เนี่ยในคลาสครูให้มาไฟล์เสียงอีกและที่สำคัญช่วงใกล้สอบครูจะมีติวคืนมาหอนให้ทุกคนฟรีตอบคำถามในกลุ่มจนถึงวันสอบและที่สำคัญโบนัสอีกนะคะก็คือ ครูแอมมี่จะให้เรื่องของ ติวภาคคอควายที่มันเป็นเรื่องของการสอบสัมภาษณ์ให้คุณอีกแล้วในคลาสเนี่ยจะสอนดูบุคลิกภาพสอนอะไรทั้งหมดถ้าใครจะรับนะคะคือจริงๆไอ้ตรงเนี้ย จริงๆอะตอบคำถามในกลุ่มอะอันนี้คืออัปเดตทุกคนนะคะไม่ต้องกังวลว่าหูมันเป็นแบบจะสนิทกับครูติวเตอร์จะทิ้งหนูไหมไม่ทิ้งค่ะ ครูจะตอบคำถามทุกคนคุณถามครูมาได้ในกลุ่มได้เลยครูแอมมี่ตอบไม่เชื่อถามเพื่อนที่เรียนในคลาสก็ได้ครูตอบทุกคนใครอยู่ในคลาสตอนนี้จริงพิมพ์จริงหน่อย ครูตอบคำถามทุกคนนะคะ โอเคไหม อ่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าโหคุณจะเหงาอ่ะและที่สำคัญครูคุณจะได้โบนัสพิเศษที่คุณคาดไม่ถึงแน่นอนก็คือว่า ในคลาสอ่ะครูจะมีอัปเดตให้เรื่อยๆเช่นแบบว่าช่วงใกล้สอบเนี้ย คือจริงๆอ่ะไอเนี้ย ตอบคำถามในกลุ่มเนี่ยมูลค่าเนี่ยมัน500กว่าบาทคืนหมาหอนเนี่ยมัน299 อันนี้มัน299อันเนี้ยเห็นไหมว่ามัน1,000กว่าบาทจริงๆอะ แค่สมัครวันนี้990คุณได้ทั้งหมดตรงนี้ไปฟรีเลยนะคะ แต่มีจำนวนจำกัดมีจำกัดเวลานะคะใครสมัครสนใจตอนนี้พิมพ์990ใคร สนใจพิมพ์990นะคะ พิมพ์เลยนะคะ990ครูบอกเลยนะคะเพราะว่า หมดแล้วก็หมดเลยนะคะ แล้วคลาสนี้ถ้าเกิดว่ามันช่วงใกล้สอบจัดๆครูแอมมี่ขออนุญาตปิดคลาสนะคะ